เจ้าฟ้าผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย พระองค์แย้มพระสรวลอยู่เสมอ และเอาพระราชหฤทัยใส่ ดูแลทุกข์สุขของราษฎรอยู่เป็นนิจ
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน
ทรงพระอุตสาหะ แบ่งเบาพระราชภาระ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอก
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม
ในทุกด้าน ทรงนำความปลาบปลื้มปิติ
เดินตาม
และความทรงจำอันเป็นมงคลชีวิต มาสู่ข้าราชบริพาร
ดวงใจ
และผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จในทุกๆแห่งหน
อันเปี่ยมศรัทธา จับปากกา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เปลี่ยนสร้างสรรค์
สยามบรมราชกุมารี
อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เขาลำ
เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
เพื่อแผ่นดินที่
ได้รับการถวายพระนามจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา กิติวัฒนาดุลโสภา ทรงเป็นขัตติยราชกุมารีที่ประชาชนชาวไทยรักใคร่ เทิดทูน และศรัทธา ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่าอย่างแท้จริง
สว่างไสว
ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ทรงดำรงพระราชอิสริยศักดิ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นพระเกียรติประวัติตามโบราณราชประเพณี ทรงทุ่มเทพระวรกาย พระสติปัญญาในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ อาทิ ทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิสายใจไทย เพื่อช่วยเหลือทหาร ตำรวจ และพลเรือนที่บาดเจ็บพิการจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ทรงเป็นองค์อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงประกอบพระราชกิจ และพระราชทานพระราชูปถัมภ์เพื่อช่วยอนุรักษ์และพัฒนาศิลปวัฒนธรรมไทยให้เป็นสมบัติของชาติอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังทรงริเริ่มโครงการต่างๆ อาทิ โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์
งามสะท้อนแสง
โครงการฝึกอาชีพในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
สว่างไสว
โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พระราชกรณียกิจและโครงการต่างๆที่ทรงริเริ่มเหล่านี้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองอย่างอเนกอนันต์ ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินมาในหลายโอกาส วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสอง ธนาคารแห่งประเทศไทย วันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานใหญ่ และเมื่ออาคารได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ได้เสด็จพระราชดำเนินอีกครั้งเพื่อเปิดอาคารสำนักงานใหญ่ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์สายออกบัตรธนาคาร ธนาคารแห่งประเทศไทย ครั้นเมื่ออาคารสร้างเสร็จสมบูรณ์ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์มาทรงเปิดสายออกบัตรธนาคารเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสอง ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานใหญ่อีกครั้ง ภายหลังการบูรณะและปรับปรุงให้เป็นอาคารที่ทันสมัย เพื่อรองรับกิจการที่เพิ่มมากขึ้น การเสด็จพระราชดำเนินมาทุกครั้ง ยังความปลาบปลื้มปิติแก่คณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารแห่งประเทศไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยการจัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเพื่อน้อมนำจิตใจของปวงชนชาวไทยให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดจนแสดงความจงรักภักดีถวายเป็นราชสักการะโดยมีลักษณะดังนี้ ด้านหน้ามีลักษณะและสีเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทแบบ สิบหก ด้านหลังเชิญพระฉายาสาธิสลักษณ์และภาพพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภาพประธานเชิญพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาน ทรงผ้าทรงสะพักทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ พระอังสาเบื้องซ้ายประดับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่หนึ่ง เบื้องซ้ายเชิญพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ไปยังสถานีพัฒนาที่ดินเขตหกจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทอดพระเนตรแปลงทดลองปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ ภาพตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพันไม้ในพระนามาภิไธยได้แก่ ภาพดอกจำปีสุรินทร์ ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นไม้ยืนต้นที่พบเพียงในประเทศไทยเท่านั้น ภาพดอกม่วงเทพรัตน์ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นไม้ล้มลุกดอกสีม่วงอมฟ้าเมื่อบานเต็มที่ ธนบัตรที่ระลึกนี้มีขนาดและลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหก ลายพิมพ์เส้นนูน ลายน้ำ ภาพซ้อนทับ แถบฟอยล์สามมิติ ตัวเลขแฝงหนึ่งร้อย หมึกพิมพ์พิเศษสีเหลือบเขียวแถบสีม่วงแดง ลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงพิเศษที่จัดทำขึ้นในธนบัตรที่ระลึกนี้เมื่อนำธนบัตรด้านหลังส่องกับแสงแบ็คไลท์เฉพาะส่วนที่พิมพ์ด้วยสีเหลืองจะเรืองแสงเป็นสีเหลือง ทั้งหมดนั้นเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันอเนกประการที่ทรงมีต่อธนาคารแห่งประเทศไทยและปวงชนชาวไทยทั้งมวล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าธนาคารแห่งประเทศไทย